ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Money Tales รายการที่จะเล่าเรื่องหุ้นให้คุณเข้าใจเหมือนเล่านิทานก่อนนอนของคนลงทุน
แล้ววันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของชิป ไม่ใช่มันฝรั่งนะ แต่คือชิปประมวลผลที่อยู่เบื้องหลัง AI และโลกดิจิทัลทั้งหมด
หุ้นนั้นคือ AMD หรือ Advanced Micro Devices ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่ผู้ตาม Intel แต่วันนี้กลับเป็นคู่แข่งตัวจริงของ NVIDIA ในโลก AI
รู้ไหมคะ AMD เคยเกือบล้มละลายมาแล้วนะ ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะกลับมาได้
แต่แล้วในปี 2014 ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าลิซ่าซูเข้ามาเป็น CEO แล้วเปลี่ยนทุกอย่าง เธอไม่ได้แค่กู้วิกฤต แต่สร้างการเกิดใหม่ให้ AMD
CPU ตระกูล Ryzen ก็ถือกำเนิดตอนนั้น และมันทำให้คนทั่วโลกเริ่มพูดว่า เฮ้ย ซื้อ AMD ก็แรงเหมือน Intel นะ
AMD มีรายได้หลักจาก 4 ขาใหญ่ CPU สำหรับ PC และ Gaming ตระกูล Ryzen Data Center Cloud Server ตระกูล EPYC Gaming Console ขายชิปให้ PlayStation Xbox Embedded และ AI จากการซื้อ Xilinx และผลิตภัณฑ์ AI รุ่นใหม่
ปี 2024 ถึง 25 เขากำลังโฟกัสชัดมากกับ AI ด้วยชิป MI 300X ที่จะชนกับ NVIDIA โดยตรงในงาน AI Training
ความเสี่ยงที่รออยู่ล่ะ
แต่บนถนนทุกสายมักมีระเบิดซ่อนอยู่ โดยเฉพาะในวงการเทคโนโลยีที่เปราะบางสุดๆ
AMD ไม่ได้ผลิตชิปเองนะครับ เขาใช้โรงงาน TSMC ที่อยู่ในไต้หวัน สงครามจีนไต้หวันถ้าเกิดขึ้น เท่ากับระบบ supply chain พัง เท่ากับผลิตชิปไม่ได้
และอย่าลืม ถ้าทรัมป์ 2.0 กลับมาพร้อมนโยบาย ขึ้นภาษีนำเข้า หรือกดดันบริษัทเทค AMD ก็เสี่ยงต้องจ่ายต้นทุนสูงขึ้นทันที
ยังไม่นับภาษีใหม่ กฎใหม่ หรือแรงกดดันจากสงคราม AI กับจีน ที่อาจทำให้การส่งออกชิปไปจีนต้องถูกห้ามเพิ่มเติม
แล้วนักลงทุนควรมองยังไง
ถ้าคุณเชื่อว่าโลกจะเดินหน้าไปด้วย AI Data Center และเกม AMD อยู่ตรงนั้นทั้งหมด
แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนสายมั่นคง ชอบปันผล ไม่อยากลุ้นการเมือง AMD อาจไม่ใช่เรือที่คุณอยากนั่งช่วงพายุ
แต่ถ้าคุณเชื่อในทีมที่เคยล้ม แล้วลุกกลับมายืนหนึ่ง AMD คือ Case Study ที่ดีที่สุด
Segment Bonus AMD vs NVIDIA ต่างกันตรงไหน
วิน เชื่อว่าใครหลายคนที่ฟังอยู่คงมีคำถามในใจแบบเดียวกันเลยนะครับ AMD กับ NVIDIA ต่างกันยังไง เพราะหลายคนอาจจะสับสนว่าทั้งคู่ก็ขายชิป ขาย GPU คล้ายๆกัน แล้วมันเลือกตัวไหนดี
งั้นเรามาเปรียบเทียบกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ด้าน AMD สินค้าหลัก AMD CPU GPU Semi Custom และ AI Server ด้าน NVIDIA GPU และ AI Accelerator Software Stack
จุดเด่น AMD ครบวงจรราคาคุ้มค่ามี CPU บวก GPU NVIDIA ผู้นำตลาด AI ด้วย CUDA และ Ecosystem ตลาดเกม AMD ขายทั้ง CPU และ GPU NVIDIA GPU สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ ตลาด AI AMD เริ่มบุกตลาด AI MI 300X NVIDIA ครองตลาดด้วย H100 CUDA กำไร AMD Margin น้อย NVIDIA Margin สูงมาก กลยุทธ์ AMD แข่งด้าน Performance ราคา NVIDIA ครอง Ecosystem Software
พูดง่ายๆก็คือ AMD เหมือนนักสู้ตัวเล็กที่ครบเครื่อง ทั้ง CPU GPU และราคาสู้ได้ แต่ NVIDIA คือยักษ์ใหญ่สาย Ecosystem ที่ครองตลาด AI แบบเบ็ดเสร็จ
แล้วถ้าโลกนี้จะมีรถไฟความเร็วสูงแห่งอนาคต NVIDIA อาจเป็นคนสร้างทาง ส่วน AMD อาจเป็นคนสร้างหัวรถจักรที่คุ้มค่า เร็วแรง แต่เข้ากับทุกสถานี
แล้วคุณล่ะ จะเลือกหุ้นที่สร้างราง หรือหุ้นที่พุ่งไปบนรางอย่างชาญฉลาด
ข้อคิดจากเกมนี้
AMD ไม่ใช่แค่บริษัททำชิป แต่มันคือบทเรียนของการไม่ยอมแพ้ในโลกธุรกิจ
จากแบรนด์ที่ไม่มีใครเหลียวมอง กลายเป็นผู้ท้าแชงตัวจริงในสมรภูมิ AI
และนี่แหละค่ะ คือ Money Tales ที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องหุ้น แต่เล่าความหมายของความเปลี่ยนแปลง
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และเจอกันตอนหน้า กับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีครับ